สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะ สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้นะครับ เราก็จะเหมือนเดิมเนาะนะครับ เราก็จะไปขายนมเปรี้ยวนะครับ ดีไลท์เหมือนเดิมนะครับผม ก็แต่งตัวนะครับผม ทาครีมป้องกันแดดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนกันด้วยเนาะนะครับ ใครที่สนใจนะครับ นมเปรี้ยวดีไลท์นะครับ สูตรดั้งเดิม สูตรน้ำตาลน้อยนะครับ แล้วก็อีกสามสี่สูตรนะครับผม นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับผม ยอดนะฮะ ต้องทาเยอะๆ หน่อยนะครับผม แดดมันร้อน 44 แล้วนะครับ เราก็จะไปถึงที่นู่นนะครับ 8 โมงเช้าเนาะนะครับ เพื่อที่จะได้เตรียมเบิกของนะครับ วันนี้นะครับ น่าจะประมาณสัก เอา 50 ชุดไหมนะครับ มันก็จะ 1,100 นะฮะ FC นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะขายได้ไหมนะครับ วันนี้นะครับ ลุยเองนะ เดี่ยวๆ เลยนะครับ โดยไม่มีนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการเนาะ วันนี้นะครับผม หัวหน้านะครับ ไม่มีเนาะนะครับ วันนี้ลุยเดี่ยวๆ เลยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะนะครับผม ฝากสนับสนุนด้วยนะครับผม หนาว อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง ตอนนี้กี่องศาแล้วเนี่ย 16 องศานะฮะ FC จะใส่เสื้อ นี่นะฮะ ชุดประจำกะ หนาว อย่าลืมนะครับ เอาใจช่วยผมหน่อยนะฮะ ใครที่อยู่ใกล้อยู่อุดรนะครับ ก็มาสนับสนุนกันได้นะ มาสนับสนุนได้นะครับผม ไปนะครับ ชีวิตถ้ายังไม่สิ้นนะครับ ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะฮะ ไปนะครับ ทาหน่อย ทาหน่อย มันปากแห้งนะฮะ ลิปมันนะครับ แล้วก็ทาด้วยวัสลีนเนาะนะครับ เพื่อที่จะไม่ปากมาแห้งปากมัน ชืบ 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 พร้อมแล้วนะฮะ FC ไปแล้วนะครับผม อุดรนะฮะ ถ้าเจอผมนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนสนับสนุนผมด้วยเนาะนะครับผมนะฮะ ถุงละ 100 นะครับผม FC นะฮะ โอเคนะครับ ก็จะเดินทางไปแล้วนะครับ ไปที่ศูนย์ดีไลท์นะครับผม จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เอา Let's go นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วเนาะนะฮะ FC นี่นะครับ อันนี้เขายังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ รับสมัครงานพนักงานชายขายหนุ่มสาวดีไลท์นะฮะ นะฮะ ก็ต้องมาที่นี่นะครับ ทุกครั้งเนาะ ตอนเช้านะครับ เพื่อจะมาเบิกของที่นี่นะครับ แต่หนาวมากเลยขี่รถมาเนี่ย นี่นะครับ วันนี้นะฮะ ก็จะได้ขี่รถนะครับ นั่งรถคันเล็กนะครับ นี่นะครับ รถดีไลท์นะฮะ ก็จะอยู่บ้านคนรวยนะเนี่ยนะ FC รวยจริงๆ นะครับผม นี่นะฮะ สำนักงานใหญ่นะครับ FC นะครับผม ก็จะเป็นลังเนาะนะฮะ ลังใส่นมเปรี้ยวนะฮะ ก็อันนี้นะห้องแช่นะครับ FC เนี่ย หัวหน้าก็มาแล้วเนาะนะครับ หัวหน้าเขาไปห้องน้ำ นี่นะฮะ ก็ของผมนะฮะ ก็ดีไนท์นะครับ ขนาดเล็กเนาะนะฮะ ก็มี 18 ขวด 18 ชุดนะครับ แล้วก็โยเกิร์ตนะครับ 10 ชุดเนาะนะครับผม ก็รอเนาะนะ รอที่จะเอาของขึ้นนะฮะ FC นะครับ เพื่อที่จะออกไปขายแล้วนะครับผม นี่นะครับ ทีมงานนะครับ ก็จะมีรถเหมือนกัน เอ้ย ตัว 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 เมียว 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 นี่นะครับ เตรียมหมวกมาด้วยนะฮะ ร้อน เผื่อร้อน สู้ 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 อย่าลืมนะครับ ใครที่อยู่อุดรนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ วันนี้มี 18 ชุดนะครับ โยเกิร์ต ดัชชี่โยเกิร์ตนะครับ มี 10 เนาะนะครับ รวมเป็น 38 นะฮะ มีอีก 4 ขวดนะฮะ
เป็นสักเดียวก็เอาละ ได้อยู่ แต่มันสิตี
เตรียมนะฮะ เราก็เตรียมเสร็จแล้วนะฮะ เตรียมที่ออก
เอามือที่มันสิบ่พอตาย ระวังแล้วอันตอนที่กว่าตายว่าไง พอแล้วนี่ยังก้มไปก้มมานี่แหละ เจ้าที่ก็ได้นี่มันไปอยู่นี่ บ่ อันนี้ยังบ่ได้มาได้ยังไป
ข้างก็จะมาเอาเองเนาะ สี
เปิดฝาไปทางคุณบ่
นี่คนได้ให้ก็ได้
นะ พบกันอีกครั้งนะฮะ เลขขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม